สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แต้วจาก Channel ต.แต้วชอบเทรด สำหรับเทรดออนไลน์สไตล์ ต.แต้ว อี พี นี้นะคะ แต้วจะพาไปดูการวิเคราะห์กราฟด้วยกันทั้งหมด สาม ออเดอร์ ซึ่งจะมีลักษณะในการมองกราฟยังไง วิเคราะห์กราฟแบบไหน และเข้าออเดอร์ยังไงบ้าง เดี๋ยวพวกเราตามไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ งั้นเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์กราฟพร้อมๆกันเลยนะคะ จริงๆ ออเดอร์นี้นะคะ แต้วอัดวิดีโอไม่ทันไปหนึ่งออเดอร์เนาะ ซึ่งแต้ว win ไปนะคะ แต้วเข้าในคู่นี้เลย แล้วแต้วก็กดขึ้นในแท่งก่อนหน้านะคะ ซึ่ง win เป็นที่เรียบร้อยนะ เดี๋ยวแต้วไปดูต่ออีก สาม ออเดอร์เลยละกันนะคะ โอเค เลือกคู่เงินต่อนะคะ ว่ามีคู่ไหนให้เทรดอีกบ้าง โอเค ตรงนี้มีแนว doji ตรงนี้แต่ยังนะคะ กราฟ บางคู่นะคะ ไม่ได้ก็ต้องข้ามก่อนเนาะ คีย์หลักๆสำคัญก่อนการเทรดแต่ว่าคือการเลือกกราฟนะ ถ้ากราฟที่ เราเข้าไปเทรดนะคะ แล้วมันรู้สึกว่าเราอ่านไม่ออกหรือมันไม่เข้ากับเทคนิคเราอย่างเงี้ย กราฟแบบนั้นควรปิดไปก่อน แล้วก็ค่อยไปเปิดหาจังหวะใหม่ที่มันแบบเข้ากับเทคนิคเรานะ โอเค ตรงนี้ แต้วตีแนวโดจิเลยนะคะ แต่ว่า ไม่มั่นใจเนาะ เพราะว่ามันยังมีไส้ด้วยนะคะ โอเค อันนี้ยังไม่ได้ เนี่ย แต้วตีแนวโดจิเลย แต่ก็เหมือนที่บอกไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจไส้แดงซ้ายมือนี่แหละ อืม ไม่ดีกว่าเนาะ แค่ดูพอ โอเคนะคะ ถ้าสมมุติแท่งนี้นะ ปิดเป็นโดจินะ แล้วก็ทิ้งไส้ข้างบนยาวให้แต้ว แท่งต่อไปแต้วอาจจะกดขึ้นนะ โอเค ตอนนี้เขามารับแรงตรงนี้ ถ้าแท่งนี้ปิดแบบนี้ก็ได้นะคะ ปิดแบบนี้เลยเนาะ หรือปิดแค่นี้ แต้วกดขึ้นเลยนะคะ แต่ถ้าไม่ปิดแบบเมื่อกี้แต้วจะไม่กดนะ โอเค อ่ะ ถ้าปิดแบบนี้นะคะ แท่งต่อไปแต้วกดขึ้นอยู่นะ ลงมาไหม อืม <laughs> โอเค ถ้าเขาไม่ลงก็ไม่กดนะคะ เพราะว่า แต้วอยากรอ reject นิดนึงเนาะ เพื่อให้ชัวร์ว่า ตรงนั้นเนี่ยมันมีแรงนะคะ ตรงนี้เป็นแนวต้าน นะคะ อันนี้แต้ว calibrate นะ ถ้าขึ้นไป reject ก็จะกดอยู่ โอเค ไม่ขึ้นนะคะ ไม่ทัน อันนี้ขึ้นไปไม่มี reject โอเค ผ่าน อืม เอาไงนะคะ กราฟไม่วิ่งเฉยเลย อ่า โอเค เนี่ยนะคะ ถ้าเขาไม่มารับแรง อันนี้แต้ว calibrate นิดนึงนะ ถ้าสมมุติยังปิดบนแนวนี้อยู่ แต้วก็ยังเล่นอยู่นะคะ เพราะว่าตรงนี้คือเป็นแนว doji อ่า ถ้าแบบนี้แต้วไม่กดแล้ว เพราะว่ามันเอาชนะแนวรับใหม่ได้แล้วนะคะ ตรงนี้เป็นแนว solid zone นะ แต่มันก็ โอเค มี reject อะ กดแล้วกันนะคะ เป็นแนว solid zone แบบที่แต้วเทรดปกติ แต่ก็ต้องยอมรับความเสี่ยงว่าแดงนะคะ เขียวสลับกันตรงนี้มันเริ่มกลับตัวจากต้านและโอกาสที่มันจะหลุดลงมาได้ไหมก็ได้นะคะ แล้วก็ไส้เขียวนี้ไม่ได้ยาวมากแต่ แต่แต้วประเมินว่าน่าจะไหวอยู่ก็เลยกดนะคะ เดี๋ยวก็รอดูผลละกันว่าจะเป็นยังไงเนาะเอาไงนะคะ โอ้ ไม่น่ารอดแล้วแหละถ้าอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาเอาชนะไส้แดงได้แล้วนะคะ โอเค ไม่น่ารอด งั้นเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันสักนิดหนึ่งละกันเนาะสำหรับตรงนี้นะคะ ก็คือแน่นอนเขามีแนวต้านตรงนี้หนึ่งแนวนะคะ ซึ่งอันนี้ในคลิปนี้แต้วไม่ได้พาไปดูทางซ้ายมือเนาะ แต่คือกราฟเห็นไหมคะ ไส้ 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 บอกว่ามีแรงขาย ในขณะที่ตรงเนี้ยแต้วก็มองเป็นแนวรับเช่นเดียวกันนะคะ มีไส้ มีไส้ แต่ไส้เนี้ยอ่อนมากนะ ถ้าแต้วจะชอบคือไส้เนี้ยต้องยาวกว่านี้อีกสักนิดนึงถึงจะโชว์ความแข็งแรงหน่อยนะคะ แล้วก็แท่งแดงนี้ก็ต้องมีไส้ที่ยาวกว่านี้อีกสักนิดนึงนะคะ แต่ด้วยออเดอร์เนี้ยแต้วเห็นความเป็นแบบมันยังคงมีไส้อยู่อะ เออ แล้วก็ขาขึ้นตรงนี้เป็นไง ยังมีแรงอยู่นะคะ ดังนั้นแท่งเนี้ยลงมาแล้วเกิดอาการแบบ reject อะค่ะ ย่อลงมาแล้ว CHoCH ขึ้นแบบเนี้ย แต้วก็เลยกดขึ้นตามที่แต้วคาดการณ์นะคะ แล้วก็คิดว่ากราฟน่าจะขึ้น แต่ปรากฏว่ากราฟไม่ขึ้น ดังนั้นออเดอร์นี้ก็แพ้ไปเนาะ งั้นเดี๋ยวไปต่อออเดอร์ถัดไปกันเลยค่ะตรงนี้ไส้อยากกดแต่แดงก่อนหน้าแข็งแรงอะ่ะ อืม <laughs> ไม่ดีกว่าเนาะ คือแนวอะแนวสวยนะ แนวแบบเขียวกลืนกินเลยแหละ แต่ว่าแดงแท่งก่อนหน้าแรงไปนิดนึง ไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่นะคะ เมื่อกี้เราแพ้แบบไปหนึ่งออเดอร์แล้วเนาะ ก็ยังดีกว่า ต้องแบบหาที่ชัวร์ๆนิดนึง โอเค ตรงนี้มีแนวนะคะ ถ้าสมมุตินะ เขาอ่อนแรง แต่อาจจะกดอยู่นะ อืม กราฟมันข้ามแล้วอะ ไม่อยากกดนะคะ ต้องปล่อยก่อน ตรงนี้แต้ว calibrate ไส้แดงเลยนะ เอ่อ มันข้ามไปข้ามมา อยากกดก็อยากกดแต่ว่ารอดีกว่า เพราะว่าเหมือนที่บอกว่าเราแพ้ไปแล้วเมื่อกี้นะคะ ถ้าสมมุติเขาเออวิ่งกลับไปทำเทรนขึ้น อันนี้แต่ว่าจะ กดขึ้นตามแรงซื้อนะ เดี๋ยวดูอีกทีนึง เอ่ออันนี้น่าสน โอเค ตรงนี้มี แนวต้านนะคะ แต่ก็ไม่ได้สวยมาก โอเค ตรงนี้กราฟปล่อยก่อน ยังไม่ชัดเจน ตรงนี้มีไส้ แต่ก็ไม่ชัดเจนเหมือนกันนะคะ ตรงนี้กราฟยังไม่ได้นะคะ เดี๋ยวต้องรอ รอกราฟก่อนนะ ตรงนี้ไม่นะคะ เสี่ยงเกิน ดูกราฟแป๊บหนึ่งนะ เพราะว่า คือกราฟบางคู่อะวิ่งเหมือนสวยนะคะ แต่ถ้าเราดูแนวทางซ้ายมืออะเหมือนแนวมันซ้อนกันเยอะ พอแนวมันซ้อนกันเยอะเราก็เริ่มไม่มั่นใจเนาะว่ามันจะเล่นกับแนวไหนบ้าง ดังนั้น ก็ต้องปล่อยค่ะนะคะ ตอนนี้ อืม อืม ลงตามแรงขายแต่ก็ ตรงเขียวคืนกินทางซ้ายมือเนี่ยมันคือ เฮ้ย อันนี้จบบนแนวโดจิซ้ายมือไส้นำร่อง โอเค ถ้าลงมา reject เต้ากดนะ โอเค reject เต้ากดนะคะ แป๊บหนึ่งนะ ให้มันลงมาอีกสักนิดนึง โอเค กดแล้วกัน อืม ช้าแต่ไม่เป็นไรนะคะ ตรงนี้คือเดี๋ยวแต้ว อธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งนะ ตรงนี้เหมือนที่คุยกันใช่ไหมคะ กราฟแบบแท่งแดงเอาชนะได้แล้ว แท่งเขียวข้ามกลับใช่ไหม แต่มันมีแนว อ้างอิงเล็กๆทางซ้ายมือนะคะ เป็นแนวโดจิ แต่แต้วไม่ได้มองแค่นั้นนะคะ คือเวลาแต้วหาแนวอ้างอิงอะ มีแนวอ้างอิงเสริมเล็กๆ หรือเป็นแนวย่อยจริงนะคะ แต่ว่าข้อมูลกราฟตรงนี้ที่แต้วเห็นที่จะกดเนี่ยก็คือ แท่งมีไส้นำร่องนะคะ กราฟเปิดเป็นแกบกระโดดขาขึ้นด้วย แล้วก็ขึ้นไปแท่งเขียวใหญ่อีก แล้วมันลงมาขนาดนี้ ก็มองว่าน่าจะมีแรงซื้อนะคะ โอเค อันนี้วิน เดี๋ยวอธิบายนิดนึง สำหรับตรงนี้นะคะ แต้วเห็นเลยคือแต้วเห็นแนวนี้เนาะ นะคะ เห็นแนวตรงนี้เลย ถ้าเราตีเป็นแนวขึ้นมานะ พอเราตีเป็นแนวขึ้นมาใช่ไหมคะ มันก็จะมีเนื้อตรงนี้ แล้วก็มีไส้ตรงนี้เนาะ ซึ่งตรงนี้โอเคแหละกราฟข้ามใช่ไหมคะ กราฟข้ามจริง แต่แท่งนี้ค่ะ กราฟลงมารับแรงซื้อแล้วดีดขึ้นไปประเด็นคือเขาแบบ ทิ้งไส้นำร่องอะ ทิ้งไส้นำร่องไม่พอนะคะ แท่งนี้เป็นไงคะ เปิด แก็บนะคะ มีแก็บคือแบบมีแรงซื้อแล้วส่งขึ้นแบบนี้ แต่มองว่ามีแรงซื้อณจุดนี้ และพอมองไปทางซ้าย เฮ้ย มีแนวอ้างอิงอะ โอเค ถ้างั้น ยึดแนวนี้ไว้ในใจนะคะ แล้วก็ยึดว่าโซนตรงนี้มีแรงซื้อนะ ดังนั้นมีการนำร่องแรงซื้อของไส้ตัวนี้นะคะ มีการเข้ามาของแรงซื้อที่ไส้ตัวนี้ แล้วไส้เป็นไงคะ slope เริ่มชันขึ้นนะ ดังนั้นพอแท่งนี้ลงมา reject แต้วก็เลยกดขึ้น โดยการคาดการณ์ว่าแรงซื้อแถวนี้ยังคงเหลืออยู่นะคะ แล้วเขาก็ขึ้นไปตามแรงซื้อที่แต้ววิเคราะห์นั่นแหละ ออเดอร์นี้แต้วก็เลย win นะคะ งั้นเดี๋ยวไปต่ออีกหนึ่งออเดอร์นะ ถ้าสมมุติออเดอร์นี้ win อีกหนึ่งออเดอร์ก็คือปิดนะคะ ถือว่าจบงานเนาะ แท่งเมื่อกี้ขึ้นต่อหลังจากที่เราเข้าออเดอร์เนาะ เพราะว่ามันเป็นเหมือนรูปแบบส่งกราฟขึ้นนะคะ ถ้าไม่มีแนวต้านก็สามารถกดขึ้นได้ แต่มันก็ไม่ใช่ แบบของแต้วซะทีเดียวนะคะ ดังนั้นแต้วก็จะไม่กดเนาะ เนี่ยนะคะ แท่งนี้เนาะ <laughs> กราฟคู่นี้นะคะ เหมือน โอ ที ซี เลยแต่ไม่ใช่ โอ ที ซี นะ ดูความแบบเกิดแก็บนะคะ อันนี้คือ ข้อเสี่ยงที่เราต้องระมัดระวังด้วยนะคะ แล้วถ้าเลือกกราฟช่วงแบบห้าโมงกว่าๆก็จะ ยากนิดนึงนะคะ แต่แล้วแต่คนถนัดอะนะคะ ใครถนัดแบบไหนได้หมดเลยนะคะ อันนี้ก็เกิดแก็บนะ สังเกตตอนนี้กราฟหลายคู่เริ่มเกิดแก็บนะคะ ถ้า เทรดแล้วเจอกราฟแบบนี้ก็ ระมัดระวังกันเอาเองนะคะ โอเค ตรงนี้ไส้ เดิมทีเป็นแนวต้าน ต้านอาจจะเปลี่ยนเป็นแนวรับ เวลาเก็บเก็บให้หมดนะ ขออีกคู่หนึ่งนะคะ ขออีกคู่เดียว อันนี้ก็เกิดแก็บเห็นไหม เมื่อกี้กระโดดขึ้นไปเปิด ไม่ใช่กระโดดขึ้นไปเปิดสิ กระโดดลงมาเปิดใช่ไหม ตรงนี้มีแนวโดจิ แต่ว่าแต้วขอคาลิเบตมาที่ไส้นะ คือข้อมูลมันมันเยอะเนาะ แต้วก็ต้องดูว่ากราฟเล่นกับตรงไหนนะคะ เล่นกับตรงไหนมากสุด แต้วก็จะรอตรงนั้น ถ้าแท่งนี้ปิดใต้แนวนะ แต้วจะกดลงในแท่งถัดไปนะคะ โอเค ขึ้นไปนะคะ ขึ้นไปที่แนว ถ้าขึ้นไปที่แนว แต้วจะกดลงนะ สิบสามวิ มีคู่ไหนอีกไหม โอเค กลับมาคู่เดิมน่าสนใจสุดนะคะ ขึ้นไปลูก ขึ้นไปอีกนิดนึง โอเค รออีกแท่งหนึ่งนะคะ เนี่ย ถ้ามันไม่ขึ้นก็ ก็ไม่กล้ากดอ่ะ อ่า โอเค ขึ้นไป โอ้โห ดีนะที่ไม่กดอ่ะ เพราะมันไม่ขึ้นไปที่แนวเนาะ ถ้ามันไม่ขึ้นไปรับแรงที่แนวนะคะ แรง reject เนี่ย มันเป็นอาการที่กราฟโชว์ว่าณจุดนั้นยังมีแรงซื้อแรงขายอยู่หรือเปล่า แต้วก็เลยมักจะรอเนาะ คู่นี้จริงๆแนวไม่ได้แบบแข็งมากนะ แต่ถ้าจบใต้แนว แต้วก็เอาอยู่นะ ขึ้นไปไหม โอเค ขึ้นไป ขึ้นไป ไม่ถึงแนวอ่ะ อันนี้มีไส้ โอเค อืม เขาไปเจอไส้ของตัว master bar นะคะ อ่า โอเค อันนี้อ่อนแรง กดนะ ได้ราคาข้างล่างด้วย ไม่เป็นไรนะคะ แนวยังคงเป็นแนวเดิมที่เลือกไว้นะคะ แท่งนี้นะคะ ที่แต้วกด เพราะว่ามันมี reject นิดนึงเนาะ แล้วแนวต้านนี้เหมือนที่แต้วบอกเป็นแนวต้านดีนะคะ แนวต้านดีคือมีทั้ง doji ไส้เล่นนะคะ เกิด พี เอ อีก โอเค ถ้าแบบเนี้ยก็กดลงตาม pattern เลยนะคะ แต่ถ้ากลับกันนะเมื่อกี้ถ้าแท่งก่อนหน้าเนี่ยขึ้นไปปิดบนแนวไม่กดแล้วนะ เสี่ยงนะคะ โอเค ลุ้นอีกสามวินะคะ สอง หนึ่ง โอเคนะคะ วันนี้ก็จบงาน เดี๋ยวอธิบายนิดนึงนะ ตรงนี้นะคะ เหมือนที่เราคุยกันก็คือจริงๆอ่ะ ใครจะ calibrate มาตรงที่ doji นำทางลงก็ไม่ผิดนะ แต่ว่าแต้วเลือกที่จะ calibrate ตรงนี้เพราะอะไรนะคะ แถวนี้มีไส้ มีไส้ที่สำคัญคือไส้ตรงนี้ค่ะ ไส้แท่งนี้แต้วดันไปวาดทับเนาะ มีไส้เล่น เนี่ยกราฟเล่นอยู่โซนนี้หมดเลย แสดงว่าการที่กราฟมาวิ่งตันอยู่แถวนี้บอกว่าอะไรคะ แถวนี้มีแรงขายนะ ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอก มันเป็นแนวในอดีต มันจะให้ความสำคัญอยู่หรือเปล่า ไม่ทราบนะคะ แต่ข้อมูลหน้างานตรงนี้ กราฟให้อะไรนะคะ กราฟบอกว่าฉันยังสนใจนะ และฉันก็ขึ้นไปรับแรงขายลงมาปิดใต้แนวอีกต่างหาก แถมอ่อนแรงด้วย ดังนั้นแสดงว่าพื้นที่นี้มีอะไร มีแรงขาย ดังนั้นเมื่อกราฟมาทำพฤติกรรมแบบนี้ใต้แนวต้าน สิ่งที่แต้วจะทำคือแน่นอนรอกดลงนะคะ และกราฟก็วิ่งขึ้นไปเกิดอาการ reject แถวๆตรงนี้ก็กดลงนะคะ ทำให้ออเดอร์นี้ win นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะวันนี้ก็จบงานเป็นที่เรียบร้อยเนาะสามออเดอร์จริงๆมีสี่ออเดอร์นะคะแต่ว่า คลิปมันไม่มาหนึ่งออเดอร์นะคะดังนั้นก็ให้ดูแค่สามออเดอร์ละกันถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แต้วด้วยนะแล้วก็ใครที่เป็นมือใหม่นะคะอยากมีบัญชีเทรดแบบเนี้ยเป็นของตัวเองก็สามารถคลิกเข้าไปใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยจะมีลิงก์สำหรับเปิดบัญชีเทรดอยู่นะคะแนะนำว่า มือใหม่ควรฝึกด้วย demo ก่อนไม่ต้องรีบนะคะเมื่อเราเข้าใจกราฟแล้วนะคะเข้าใจอารมณ์ตัวเองแล้วอยากเทรดเงินจริงค่อยทำแบบนั้นละกันโอเคไหมคะแล้วก็ถ้าใครที่รู้สึกว่าอยากเรียนรู้แบบที่แต้วแบบเทรดเนี่ยก็สามารถทักเข้ามาโดยแอดไลน์ใต้คลิปนี้ได้เช่นกันนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าวันนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะสวัสดีค่ะ